ถ้าหากวันนี้คุณมีคำถามว่าการที่คุณเอารูปภาพจาก Canva ไปใช้จะติดลิขสิทธิ์ไหมนะครับ วันนี้ผมจะขออ่าน agreement นะครับจากทาง Canva ให้คุณฟังครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายครับทุกคน มันอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับที่เป็นปัญหาและหลายๆคนนะอาจจะแปลไม่ออกนะสำหรับผมนะมันก็เข้าใจยากเหมือนกันครับ เดี๋ยววันนี้เราเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับว่างานจาก Canva สามารถไปใช้ได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวทุกคนเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับว่า agreement ลิขสิทธิ์ของทาง Canva เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านไปให้ฟังนะครับ แล้วก็ตีความไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะเริ่มต้นกันเลย อันนี้นะครับเขาเขียนไว้ว่าใบอนุญาตลิขสิทธิ์และการใช้ Canva เพื่อวัตถุประสงค์เชิงพาณิชย์ครับทุกคน เขาเขียนว่าที่ Canva เนี่ยนะครับสามารถนะครับ ใช้ได้ทั้งแบบฟรีและแบบโปรนะครับ คุณสามารถใช้เนื้อหาฟรีได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายตามชื่อที่แนะนำครับสำหรับผู้ใช้ Canva ฟรีเนี่ยนะครับ เนื้อหาโปรหมายความว่าถ้าหากคุณใช้ ไม่จ่ายเงินเป็น Canva ฟรีนะครับ เนื้อหาโปรเนี่ยนะครับมันจะติดเป็นลายน้ำคือคุณเอารูปภาพของเขาไปใช้เอาโลโก้ของเขาไปใช้หรือว่าพวก แม่แบบต่างๆไปใช้มันจะติดลายน้ำซึ่งอันเนี้ยคุณไม่ควรนะ เพราะว่ามันมีลายน้ำใช่ไหมครับ คุณจะรู้ว่าเฮ้ยคุณใช้ของฟรีอยู่ใช่ไหมครับ มันจะดูไม่ professional ดังนั้นนะสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณจะต้องจ่ายเงินนะครับเป็นราคา หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง การใช้นั้นๆ เพื่อปลดลายน้ำออกนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาบอกนะเนี่ยจ่าย หนึ่ง ดอลลาร์สำหรับเนื้อหาที่มีลายน้ำนะครับแล้วก็จะสามารถใช้ได้แค่การใช้งานออกแบบครั้งเดียวนะครับ ออกแบบครั้งเดียวสำหรับแต่ละรายการคุณจะต้องชำระค่าใบอนุญาตในการใช้ใหม่ เพื่อใช้เนื้อหาเดียวกันในรูปแบบ อื่นๆ นั่นหมายความว่าอันนี้ครับมันจะสำคัญมากๆเลยนะ มันชื่อว่า One Design นะครับ One Design License นะครับ One Design Agreement คือเขาให้ความสำคัญมากในเรื่องของถ้าหากคุณอยากจะใช้ โลโก้ สมมติว่าคุณจะใช้โลโก้หนึ่งอันเนี่ยคุณไม่สามารถเอาไปใช้ซ้ำแบบเดิมได้ หมายความว่าถ้าหากคุณมีรูปภาพนะครับ รูปภาพเป็นรูปธรรมชาติหนึ่งรูป แล้วคุณเอาโลโก้นั้นไปวางไว้ คุณไม่สามารถเอารูปภาพเดียวกันเนี่ยไปใช้บนผลงานอื่นๆได้ คุณจะต้องมีการดัดแปลงนะครับ คุณจะต้องมีการดัดแปลง ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆนะครับ อยากให้จำเอาไว้ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะใช้แบบฟรีหรือแบบโปรนะครับ เขามีข้อนี้ครับที่มาจำกัดนะครับ ดังนั้นหมายความว่าสมมติว่าคุณมีรูปภาพรูปภาพหนึ่งที่เหมือนกันเลยกับจากการดีไซน์บน Canva เนี่ย คุณไม่สามารถเอาไปปริ้นเป็นเสื้อยืดได้ คุณไม่สามารถเอาไปเป็นรูปภาพได้ คุณไม่สามารถเอาไปแปะบนเว็บไซต์ได้ เพราะมันเหมือนกันนะครับ คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่งบนรูปภาพให้มันมีความต่างครับ นะ อันนี้สำคัญมากๆอ่ะไปกันต่อดูที่เรื่องของการการรับใบอนุญาตนะครับ เขาบอกว่า อ่ะ ใบอนุญาตจะออกให้คุณเมื่อคุณใช้เนื้อหาในการออกแบบ ใบอนุญาตใช้งานเนื้อหาฟรีจะออกให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย คุณสามารถใช้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ คุณจะได้รับใบอนุญาตการใช้งานเนื้อหาโปร ชำระเงิน หากคุณเป็นผู้ใช้ฟรีนะ คุณต้องใช้คุณต้องจ่ายเงินนั่นแหละนะครับ ที่เขาหมายถึงนะ เนี่ยแหละ แล้วข้อข้อตรงนี้ครับ เขียนว่าใบอนุญาตใช้งานแต่ละรายการให้คุณใช้เนื้อหาในงานออกแบบเดียวสำคัญมาก ออกแบบเดียวก็อย่างที่ผมอธิบายไปตอนต้นนะคุณไม่สามารถใช้ซ้ำได้ในหลาย ๆ ครั้ง แต่ถ้าหากคุณมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยสามารถทำได้ นะครับ ดังนั้นคุณต้องจ่ายเงินเพื่อขอรับใบอนุญาตใช้งานใหม่ทุกครั้งที่คุณต้องการใช้เนื้อหาชิ้นเดียวกันในการออกแบบใหม่ หากคุณมีการสมัครสมาชิก Canva ก็จะมีการออกใบอนุญาตใช้งานใหม่ให้คุณโดยอัตโนมัติทุกครั้งที่คุณใช้เนื้อหาในการออกแบบใหม่นะครับ อ่ะต่อ การให้ใบอนุญาตอ่ะต่อการให้ใบอนุญาตสื่อในสต็อกของรุ่น Pro นะครับ หากคุณเป็นผู้ใช้ฟรี คุณจะเห็นลายน้ำของ Pro อย่างที่ผมอธิบายตอนต้นนะ แต่ถ้าหากคุณนะครับสมัครแบบ Pro ไปเลยเนี่ยนะครับ คุณจะได้ไม่ต้องจ่ายทีละ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับต่อครั้ง ก็คือจ่ายเป็นรายเดือนไปเลย สมมติว่า สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือน คุณก็สามารถใช้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาจ่ายทีละ หนึ่ง ทีละ หนึ่ง ทีละ หนึ่ง เห็นภาพมาซึ่งมันจะคุ้มมากกว่าถ้าหากคุณเป็นคนที่ใช้ตัว Canva ในการออกแบบอย่างประจำอยู่แล้วเนี่ยครับ ก็ไปสมัครรายเดือนรายปีได้เลย เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับอ่ะ คำว่าสิ่งที่ได้รับอนุญาตนะครับ นั่นก็คือเขาอนุญาตให้ใช้เนื้อหาของเราในการออกแบบ Canva เพื่อใช้ในงานส่วนตัวหรือเชิงพาณิชย์อ่ะอันนี้โอเคนะ เชิงส่วนตัวหรือพาณิชย์ก็ได้ คุณสามารถใช้เนื้อหาของเราในการตลาดหรือโซเชียลมีเดียหรือแม้กระทั่งขายสินค้าได้โดยไม่มีข้อจำกัดนะครับ อัปโหลดงานออกแบบของ Canva แบบกำหนดเองบนเว็บไซต์ พิมพ์ตามความต้องการ สมมติว่าคุณจะไปขายเสื้อยืดอะที่เขาทำกันเรียกว่า พี โอ ดี ใช่ไหมครับ ก็คือเสื้อยืดให้คนอะ print on demand นะ อันนี้คุณสามารถใช้ได้ อย่าจำหน่ายแจกจ่ายหรืออ้างเครดิตสำหรับสื่อที่ไม่ผ่านการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจัดหาไว้ผ่านทาง Canva อันนี้สำคัญมากครับ คือสมมติว่าถ้าหากคุณนะ มีไปโหลดรูปภาพมาจาก Canva แล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลย คุณไม่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ อันนี้สิ่งที่เขาหมายถึงไม่สามารถเอาไปจำหน่าย เอาไปแจกจ่าย เอาไปใช้อะไรได้ คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่ง ใส่ element ลงไป ใส่โลโก้ลงไป ใส่ภาพเปลี่ยนสีอะไรก็ตาม ต้องเปลี่ยนครับ คุณไม่สามารถใส่เครื่องหมายการค้าในงานออกแบบกับสื่อในสต็อกได้ ดังนั้นจึงโปรดใช้ในโลโก้อย่างระมัดระวัง เนี่ยบางคนนะครับไปเอารูปภาพของเขามาแล้วใส่โลโก้ของตัวเองลงไป เหมือนเป็นการเคลมว่านี่คืองานของฉันทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ โอเคนะ ข้อนี้เดี๋ยวผมขอไปกันที่ข้อต่อไปเลยนะครับอ่ะอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมครับที่ผมบอกว่าถ้าหากคุณเนี่ยมีการโหลดภาพใช้สื่อของเขาโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะไม่ได้นะครับ คุณขีดเส้นใต้ไว้เลยว่าไม่ได้ เช่นสมมติว่าคุณไปดาวน์โหลดรูปภาพรูปภาพหนึ่งที่เขามีผู้สร้างคนอื่นทำเอาไว้แล้วขายบนนั้นใช่ไหมครับ คุณไปดาวน์โหลดมาแล้วมาใช้เลยอ่ะไม่ได้นะ คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เขาพูดไว้ก็คือ การใช้เนื้อหาในการออกแบบหรือการจัดวางองค์ประกอบจะถือว่าคุณกำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ขึ้นมา เห็นปะนะครับที่คุณสร้างเพื่อเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาจะต้องแตกต่างนะครับ และเมื่อคุณลงมือทำจะมีข้อจำกัดเล็กน้อยเกี่ยวกับผลงานที่คุณสร้างขึ้นมาทำให้เต็มที่ไปเลย คุณก็ทำให้เต็มที่ หมายความว่าคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณไม่สามารถใช้สื่อโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะครับ อย่างไรก็ตามสื่อที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็มีข้อจำกัด เมื่อทำการ host ภายนอก Canva จะใช้ได้เฉพาะถึง แปดร้อยคูณหกร้อย พิกเซลเท่านั้นนะครับ หรือ หกร้อยคูณแปดร้อย พิกเซลเท่านั้น และไม่สามารถขายหรือพิมพ์ได้ หมายความว่าถ้าคุณดาวน์โหลดรูปภาพของเขามาโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยครับ คุณจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณพิกเซลเนี่ยมันแค่ หกร้อยคูณแปดร้อย หรือ แปดร้อยคูณหกร้อย เท่านั้น และไม่สามารถใช้ขายหรือพิมพ์บนเสื้อเชิ้ตบน พี โอ ดี ได้ พี โอ ดี คือ Print on Demand ไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ ดังนั้นนะอันเนี้ยจำเอาไว้ให้ชัดเจนเลยนะว่าคุณไม่สามารถดาวน์โหลดผลงานของใครมาแล้วไปใช้ได้เลยเพราะมันมีการติดลิขสิทธิ์นั่นเองอ่ะเรื่องของเครื่องหมายและโลโก้นะครับ เครื่องหมายการค้าและต้องเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยเหตุนี้คุณไม่สามารถเนื้อหาฟรี คุณจึงไม่สามารถเนื้อหาฟรีและเนื้อหาโปรที่เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องหมายการค้า เครื่องหมายงานออกแบบ ซึ่งการค้าธุรกิจ เครื่องหมายการบริการหรือโลโก้ แม่แบบโลโก้เรามีไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณอ่ะคุณไม่สามารถใช้โลโก้ของเขาได้เลยนะครับ คุณจะต้องมีการนำมาสร้างความเป็นเอกลักษณ์ในดีไซน์ของคุณนะครับ สิ่งที่เขาหมายถึงความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของงานออกแบบ Canva นะครับ ในส่วนที่เกี่ยวกับผู้ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อ่ะผมขอสูบแบบหนึ่ง ในส่วนของผู้ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์งานออกแบบทำใน Canva จะขึ้นอยู่กับองค์กรประกอบของงาน โดยทั่วไปแล้วหากคุณเป็นผู้สร้างงานออกแบบดั้งเดิม คุณจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วย อย่างไรก็ตามหากคุณทำการรวมงานของบุคคลที่สาม เช่น คลังสื่อของ Canva เข้ากับงานออกแบบของคุณ ความเป็นเจ้าของผลงานจะขึ้นอยู่กับสิทธิ์ของบุคคลที่สามเหล่านั้นด้วย หมายความว่าคุณไปเอางานของคนอื่นมาครับ ไปเอารูปภาพคนอื่น ไปเอาองค์ประกอบของคนอื่นมารวมกัน เจ้าของลิขสิทธิ์คือตัวคุณและคนเหล่านั้นด้วยนะครับ เพราะคุณไปเอาภาพของเขามาใช้ เข้าใจใช่ไหมครับ Canva มอบลิขสิทธิ์การใช้งานที่ไม่ผูกขาดให้แก่คุณเพื่อใช้ส่วนผสมต่างๆในงานออกแบบของคุณ รวมถึงภาพถ่ายกราฟิกฟอนต์และดนตรีได้นะครับอ่ะอ่ะมีคนถามว่าเราสามารถใช้เสียงและวิดีโอนะครับใน YouTube Intro ของเราได้ไหมใช่ไหมครับ อันนี้เขาบอกไว้เลยว่าสามารถใช้เสียงแบบโปรนะครับในโฆษณาออนไลน์ได้ เช่นโฆษณาช่วงต้นกลางและหลังโพสต์ในวิดีโอ YouTube เห็นปะชัดเจน ไม่สามารถใช้ในโฆษณาสื่อแบบดั้งเดิมหรือโฆษณาในช่องแบบชำระเงิน เช่นทีวี ภาพยนตร์ วิทยุ พอดแคสต์ หรือบิลบอร์ด อะไรที่มันจ่ายเงินนะคุณไม่สามารถเอาไปใช้ได้นะ ดังนั้นนะครับ ใครที่กำลังจะใช้ดนตรีนะครับในโฆษณาใน YouTube อย่างเงี้ย ถ้าเอาไปใช้ได้นะครับ เอาไปใช้ได้ แต่ใช้ได้ในแค่ YouTube เท่านั้น โอเคป่ะ ดังนั้นนะครับ ขอสรุปรวมๆแบบนี้ว่าการที่คุณเข้ามาใช้ฟรีหรือว่า Pro นะครับ คุณสามารถใช้ได้นะครับ ในเชิงส่วนตัวหรือเชิงพาณิชย์เองก็ตาม แต่ว่ามันมีข้อจำกัดหลายๆข้อจำกัด เช่นในเรื่องของงานออกแบบเดียวสำคัญมากๆนะ ถ้าคุณเนี่ยอยากจะทำงานออกแบบที่มันหน้าตาเหมือนกันเลยเป๊ะๆแบบเนี้ย สองผลงานแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นสมมุติว่าไอ้ตัวแบบอันแรกเนี่ยคุณมีการใส่องค์ประกอบลงไปหนึ่งอัน แบบที่สองคุณจะต้องมีการใส่องค์ประกอบเพิ่มเข้าไป หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงสี เปลี่ยนแปลงฟอนต์ ต้องเปลี่ยนแปลงครับ ให้มันเกิดเป็นแบบเดียวเฉพาะ สิ่งสิ่งนั้นเท่านั้น ถ้าคุณทำสองอย่างเหมือนกันเป๊ะ คุณติดลิขสิทธิ์ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ดังนั้นใครฟังคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วกระจ่างขึ้นแล้วว่าเฮ้ยเราสามารถใช้ผลงานของ Canva ได้ไหมนะครับ ช่วยพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์หน่อย หรือว่าถ้าหากมีคำถามอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะ ในเท่าที่ผมจะสามารถตอบได้ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของกฎหมาย มันค่อนข้างยากมากเลยที่จะมาอธิบายให้มันชัดเจนนะครับ แต่ผมจะพยายามทำให้ถึงที่สุดนะครับทุกคน และถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะ และอย่าลืมกดติดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ มาแชร์ให้คุณนะครับทุกๆอาทิตย์เลยนะครับ ยังไงเจอกันในคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับ กับการตลาดออนไลน์ง่ายนิดเดียวครับ ไปละครับ